รีวิวเครื่องเล่น CD เทป แล้วก็วิทยุนะครับ เป็นยี่ห้อ Sony โมเดล CFD 5 E501 นะครับ ตัวนี้ E501 ใช้งานได้เต็มระบบนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรามีสายไฟแถมให้นะครับ มีช่องใส่ถ่านใช้เป็นนาฬิกาได้ด้วยนะครับ ตั้งปลุกตั้งปิดได้ มีถ่าน backup ด้านหลัง 3 ก้อนนะครับ เป็นถ่านนาฬิกา 3 ก้อน ถ้าใช้นาฬิกา แนะนำให้ใส่ถ่านไว้นะครับ 3 ก้อนถ่าน 2A นะครับ เริ่มต้นเสียบปลั๊กด้านหลัง เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ ไฟ 220 โวลต์บ้านเรานะครับ เสียบปลั๊กปุ๊บนะครับ กด on นะครับ สถานะไฟทุกอย่างติดนะครับ ไฟหน้าจอติดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวทดสอบระบบ CD นะครับ CD รองรับ Audio Disc นะครับ ไม่ได้รองรับ MP3 ฝั่งนี้จะเป็นขออนุญาตยกโทรศัพท์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฟังก์ชันวินาฬิกานะครับ 3 ปุ่ม ตัวนี้ปุ่ม on นะครับ ตัวนี้เป็นปุ่มปรับแสงแล้วก็เป็นปุ่ม snooze สำหรับตั้งนาฬิกาปลุกนะครับ ตั้งเวลาปิดมันตั้งปลุกแล้วกดปิดปุ๊บมันจะปิดนะฮะ เป็นปุ่ม snooze พวกนี้ก็ฟังก์ชันเดียวกัน เป็นระบบอิเล็กทรอนิกส์เป็นระบบดิจิตอลหมดนะครับ ไม่มี manual เลยนะครับ ทั้งเทปทั้ง CD นะครับ ใช้ปุ่มเดียวกันหมด ตรงนี้เป็นฟังก์ชันมันจะมี CD วิทยุเทปนะครับ หูฟังเสียงปกตินะครับ เดี๋ยวต่อไป test ระบบ CD นะครับ กดคำว่า CD ปุ่มทุกปุ่มต้องกดแรงหน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ กดเน้นๆหน่อยนะฮะ กล้องสั่นนิดหน่อยต้องขออภัยนะครับ CD อ่านปกติกด play นะครับ อันนี้จะเป็น volume บวกลบนะครับ มันจะติด pause
足す1、1と1、2、2と1、3、3と1、4、
ปิดแสงหน้าจอได้นะครับ
4と1、5、
เปิดแสงหน้าจอปิดแสงหน้าจอได้
5と1、
เพิ่มลดได้ประมาณ 3 ระดับนะครับแสงหน้าจอนะครับ
6、6 と1、7、7と1、8、8と1、9、9と1
Next Track นะครับ
足す2、足す5、1 と5、6、
ใช้งานเต็มระบบนะครับ
2と5、7、
เดี๋ยวทดสอบอัด
3と5、8、
จะอัดจาก CD ลงเทปนะครับ
4と5、9、5と5、10、6 と5 11、7と5、12、8と5 13、9 と5 14
กด Record 2 รอบนะครับ กดปุ่มนี้ 2 รอบนะครับ ก็จะเริ่ม Record
足す6、1と6、7、2と6、8、3と6、9、4と6、10、5と6、11、6と6、12、7と6
หน้าจอมันจะขึ้นคำว่า Record ให้นะครับ
13、8と6 14、9と6、15
ตรงนี้นะครับ เวลาหยุด Record ก็กด Stop
足す7、
Record ก็จะหายนะครับ
1と7、8、2と7、9、3。
เดี๋ยวทดสอบฟังกดปุ่มที่ 3 เป็นฟังก์ชันเทปกอซ้าย จะมีตัวเลขบอกนะครับว่ากอไปถึงไหน กด play
2と6、8、
นะฮะที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะครับ
3 と6、9、4と6、10、5と6、11、6と6、12、7と6、13、8と6、14。
ต่อไปจะเป็นระบบวิทยุกดปุ่มตรงกลางนะครับ ปุ่มตรงกลาง กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น AM นะครับ มันจะ auto detect คลื่นเวลาเจอคลื่นมันจะหยุดเองนะครับ
ชั้น 4 อาคารเบญจรังสฤษฎิ์สถานีวิทยุ
อันนี้ AM นะครับกดอีกรอบหนึ่งจะเป็น FM นะครับ FM คลื่นสั้นนะครับ 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
ได้จัดกิจกรรมการประกวดแข่งขันโครงการบทเพลงเพื่อชาติและราชบัลลังก์ครั้งที่
คลื่นบ้านเรานะครับ 90 เมกะเฮิรตซ์นะครับ
2 ประจำปี 2560
บางปุ่มต้องกดเน้นหน่อยนะ กดเน้นๆลงอย่างนี้นะฮะเวลาเจอคลื่นมันจะหยุดเองนะครับ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนอง70% ของพื้นที่
หรือทดสอบอัดก็กด record 2รอบเหมือนเดิมนะครับ
และทั้งหมดคือข่าวจากทีมข่าวกองทัพเรือในช่วงนี้กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ
ปุ่มนี้ 2 รอบ ปุ่มนี้เป็นฟังก์ชันสตูดิโอโมโนวิทยุ แล้วก็เป็นปุ่ม
แล้วกลับมาติดตามข่าวในช่วงต่อไปอีกครั้งในต้นชั่วโมงหน้าครับ
สำหรับ ฟังก์ชันตั้งโปรแกรม CD นะครับ หยุดอัดกด stop นะครับ แล้วมาลองฟังดูนะครับ กด play
เรือในช่วงนี้กองทัพเรือที่ประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจแล้วกลับมาติดตามข่าวในช่วงต่อไปอีกครั้งในต้นชั่วโมงหน้าครับ
อันนี้ที่อัดจากวิทยุเมื่อกี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวฟังระบบเทปนะครับ เทปมันเป็นระบบดิจิตอลมันไม่ได้เป็น manual นะฮะ บางทีมันเวลามันกด play แล้วไม่เล่น ให้กด stop play stop play สลับกัน ไม่ก็ไปกอซ้ายกอขวาแล้ว stop แล้ว play นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ เผื่อมันกรณีมัน play แล้วมันไม่เล่นนะครับสำหรับเครื่องระบบนี้นะฮะ มันเป็นดิจิตอลหมดแล้วนะครับ ถ้าเป็น manual ก็กด play ได้เลยนะครับ ขออนุญาตกลับหน้านะครับ กด play เนี่ยมันมีบอกหมดนะครับว่าเล่นไปกี่นาทีแล้วนะครับ มีตัวเลขด้านหน้าบอกเลยนะครับ เสียงดีนะครับตอนระบบสตูดิโอนะฮะ
瞳
เสียงเบสดีออกมาเป็นลูกนะฮะใช้ได้เลยนะครับ
閉じれば聞こえる声よ。私は
ตัวเครื่องสวยนะครับ มีรอยน้อยนะตัวนี้นะครับ
会いたいあの人に。夢
ตะแกรงลำโพงด้านหน้านะฮะ
を見ては
จะออกมาเหมือน เหล็กนะครับ
涙ぐむ私の恋、誰も知らない。瞳閉じれば浮かぶ笑顔。
โอเคนะครับ เป็นการรีวิวคร่าวๆนะครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ